จะมาพายเรือไฮยักอะไรอย่างเงี้ยครับ
มากี่ท่านครับ
สองท่านครับ
สองท่านครับ
ไม่ต้องถ่ายผมกันนะ
<laughs>
เห็นป้ายข้างหน้าสามป้ายไหมครับ
ครับ
เลี้ยวซ้ายตามถนนเข้าไปประมาณโลนึงจะมีที่เรือที่อะไรเช่าอยู่
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อยู่ไกลมากเลยพี่เก๋น่าไปมาเที่ยว เธอพูดมั่งดิ <coughs> อะไร
อะไร <laughs> จะมาเล่น จะมาเดินเล่น
พายเรือไฮยัก
พายเรือคายัก
คายักครับ
คายักคายัก
นู่นเปล่าวะทางไหนนี่เหรอ
ไหนอะ
นี่ไงเรือเรืออยู่เธอไม่ดูของจริงเหรอ นี่ไงก็มีหมวก แต่มีเงินเปล่า
เสียดายไม่ซื้ออะ
โอเค
ไม่ต้องใส่หมวกหรอกใส่ไปก็เท่านั้นล่ะ
สวย ชอบสวย
เขา เขาทากันแดดมาเรียบร้อยแล้ว สวยงามมาก
ค่ะ แล้วก็เพิ่งออกอาทิตย์ที่แล้ว
นั่นแหละตามมา
เออค่ะ ถ้าถ้าจะตามตัวนั้นต้อง
<laughs> นะเอาแค่เรือคายักก็พอครับ
เอาคายักเนาะ
มัน
แต่พูดถึงคายักก็เข้าได้นะอีตรงป่าเสม็ดที่
มัน อ่าใช่ใช่
อ่าตัวนั้นเข้าได้ค่ะ
โอเคไปถึงใช่ไหม
ถึงถึงถึง
โอเคครับ
แต่จะไม่ถึงแค่ตรงแพหญ้าใหญ่
อ่าอ่าอ่าไม่ไปถึงแล้วครับพี่
ข้างในน้ำจืด
ไอ้ไอ้ตรงไม่ใส่
อืมไปแค่ป่าเสม็ดตรงนั้นนะ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่ง
ในขอใช่
แต่ข้างในมันจืดข้างในมันอยู่แค่เข้าแค่
ชื่อกับ ค่ะค่ะ
เห็นบนตรงนี้ไปกันแต่เขา
ไหนอะ
สองคน
แอมของคน
คนค่ะอันนี้ก็ส่ง
เดี๋ยวเฮียช่วยลงชื่อครับเปิดตรงนะ
ลงชื่อให้นิดนึงนะคะ
ตามมาเถอะเกี่ยวไทยตายห่าเลย
จ้ะอามาใครจะ
โดนหลอบใจสองชั่วโมงสามชั่วโมงนู่นเนี่ย
ไป <laughs> ไปแค่ไอ้ป่าก็พอแล้วค่ะไปรอบ
เดี๋ยวช่วยช่วยลงชื่อนะ
ตาย
ใส่ชูชีพ
ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้
ตัง
เลยค่ะ
นั่นแหละว่ามีที่เที่ยว
ถ้าตังนี่ต้องรีบจ่ายครับจะเพื่อติดใจ
ยังไม่ต้องจ่ายค่ะเดี๋ยวค่ะกลับมาให้ค่ะ
เอาให้ว่า
เดี๋ยวใส่ชูชีพเลยเนาะ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้ตามแผนที่นะคะ เราจะลงนี้เราก็พายชิดซ้ายตามผ้าสีเขียวเนาะ
ใช่ตาผ้าสีเขียว
ใช่อันนี้พอถึงสะพานนะคะ
ครับ
น้องก็ลอดสะพาน
อ่าโอเคครับ
นอนราบให้เรือมันลอยไปเนาะ
อ่า
มีน้ำไปปะครับซื้อน้ำดื่มไปด้วยนะครับ
อ่าข้ามสะพาน ข้าม
ข้างใน
น้ำน้ำเลยเอา
สะพานแล้วก็
มันจะร้อน
น้ำน้ำสองขวด
ชิด ชิดซ้าย ชิดซ้ายต่อเลยตามผ้าสีเขียวเนาะเนี่ยพอถึงโซนเนี้ยจะเป็นโซนป่าเสม็ดแล้ว
หมวกคล้ายอะไรเนี่ย
ที่พี่เจนนี่เขาพายเรือจะเป็นโซนนี้
แอม หมวกถุงเท่าไหร่
อ่าโอเค
ลูกละห้าสิบค่ะ
เอาหมวกด้วยเหรอ
พอถึงเนี่ยหนูก็ย้อนกลับทางเดิม แล้วก็มาลอดตรงสะพานนี้แล้วกลับมาทางนี้ก็ได้ เนาะ
<laughs>
ต้องเอาเรือแบบ
ลองลอง
อยากได้เรือสีเขียวขาวฟ้า
เออเขียวขาวฟ้าก็สวย
อุ้ยหรือว่าฟ้าฟ้านี่ก็ได้ฟ้าฟ้าครามอ่ะ
อันนู้นอะนะ เขียวขอบฟ้าดีกว่า นี่คือการใส่ชูชีพ
หนูจะไปสวนพฤกษศาสตร์ระยองอ่ะรู้ปะหนูจะไปถึงสวนพฤกษศาสตร์ระยองเลย
มาพายอันไหน
พายก็เอาคนละอันดิ
คนละอันเหรอ
เออไม่ช่วยพายเหรอ
ต้องช่วยพายดิ เค้งเอาสีเขียว
เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวเอา
นี่เขียวเลยเอออันนั้นก็ได้
เอาอันไหนเขียวนี้ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้พายเหมือนเราจับแฮนด์รถมอไซค์ค่ะ
ความหมู
ใช่ หันโลโก้เข้าหาเรือถูกต้อง
อ๋อโอเค
ถ้าจะให้เรือไป
ให้เธอนำหน้าละกันนะ
ไปทางซ้ายพายขวานะ
อ่านี่ไงก็เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเธอ
เธอขยับไปอีกได้ปะ
ไม่อยู่อะไรครับ
เขาถ่ายวิดีโอ <laughs> ไม่อะไรดีกว่า
ไหนนะเข้าตรงไหนนะพี่คิง
นู่น เขียวนู้น
เขียวไหนนะไหนมองไม่เห็นสีเขียวเลย
นู่นไงเขาเห็นดู ตรงฝั่งนู้นมันจะมีสีเขียวอยู่
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่นต้องนู่นเลยอะฝั่งนู้นเลยอะ
อ๋อนู้นไหนวะตรงมานี่เลยเหรอ
ตรงไปนู่นเลยนู่นนู่น
ไหนอยู่ไหนวะ
นู่นตรงขับตรงนู้นเลย
ตรงนี้หรือว่าฝั่งนี้
ฝั่งนู้น
นี่ใช่ปะ
ใช่
พี่เคงเอากล้องมาหาเขาเหอะเดี๋ยวเขาถ่ายให้
อืม
ตั้งได้ตรงหน้าเขาเนี่ย
เขาตั้งถ่ายเธออยู่
อุ๊ย
<laughs>
โอ้ยเราต้องไปถึงนู่นเหรอพี่เค้งดีนะที่เปิดปีอ่ะ
อืม
เขาบอกว่ามีงูด้วยดิ
ฮะ
มีงูด้วย
ก็ต้องมีงูดิ
แต่ว่าเขาไม่เห็นสีเขียวเลย
เขาเห็นผูกเป็นเป็นผ้าอยู่ฝั่งนู้นนะ
เออเขาบอกว่าผูกเป็นผ้าไง
เขาเห็นอยู่ฝั่งนู้น
พี่เค้งแล้วเรามาอ้อมทางไหนกัน
โอ้ย
ไปด้วยนี่ไงเธอสีเขียวที่เราจะอ้อมทำไมวะงง ฮะเธอ
ก็เราหาป้ายสีเขียวอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อ๋อนี่ไงสะพานเจอสะพานแล้ว ไปไปถ่ายรูป
ปึ๊บ
เรือพายเรือมาเล่นด้วย
เข้าไปตรงนู้นเหรอ
เขาบอกว่าให้ข้ามสะพานไป
เราต้องลอดผ่านสะพานไปเหรอ
ใช่
ระวัง โหดอ่ะ
จะถึงป่าเสม็ดแล้ว คือ
เออระวังนะ
โอเค
โอ้สวยจัง น่าถ่ายรูปมากเลยสวยจัง
ขึ้นไปถ่ายข้างบนไหมนะพายเรือขึ้นไปไหม
ไป ระวังนะเธอ
เนี่ยตรงนี้ค่ะ เตรียมรับแรงแค่ ถ่ายไหมเธอเนี่ยแล้วเธอก็หันทางนู้นไง เดี๋ยวคนนู้นเขาดูดูแต่
อึบอึบทำอะไร
เปล่าเนี่ย ครับ เฮ้ยเย็นจัง
<laughs> มีปลาด้วย
อืม
ปลาตีนอ่ะ
ปฏิ
สงบร่มเย็น
พอเป็นชั้นเลย
ร้อนดี ชนนะ
ตรงนี้จะเป็นป่าเสม็ดแดงอะไรสักอย่าง แต่ว่าน้ำมันจะแห้งๆแล้วครับ
ทางกลับมันต้องทางไหนทางนี้
ทางทางกลับไปได้ครับแต่ว่าน้ำมันเริ่มแห้งครับพายเรือไปไม่ได้แต่เข้าไปชมข้างในได้ ตรงฝั่งนี้ โอ้ ไม่เห็น ยายว่า
โอเค ขวา
อืม คือเลิศเลิศ อะไร เออ เรือ
จริงเหรอ มันร้อนไง
หัวเรามาคนละฝั่งเลย
เอส พี เอฟ ห้าสิบ เอาไม่อยู่แน่ๆเลย
ว่า
อ่า
ที่ว่าเนี่ยคือคันเปา เปามาจากขัน
หวังเก๋ามา
ได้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 